วัสดีคุณครู ทั้งครูอาและครูสารด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่องสมุนไพรไทยนั่นเอง นี่ครับก็ไปเริ่มกันเลย ก็วันนี้ที่มาจะมา present ก็คือสมุนไพรทั้งหมด10ชนิด ชนิดแรกก็คือ ขิง ชนิดที่2ก็คือตะไคร้ชนิดที่3คือมะกรูด ชนิดที่4คือฟักทอง ชนิดที่5คือสะระแหน่ ชนิดที่6คือมะนาว ชนิดที่7คือหอมหัวใหญ่ ชนิดที่8คือกระชาย ชนิดที่9คือมะเขือเทศ และชนิดสุดท้ายคือผักชีฝรั่ง เราไปเริ่มดู คุณสมบัติของสมุนไพรแต่ละอย่างกันเลยครับ ก็อย่างแรกเนี่ยคือขิง ขิงเนี่ยมีรูปร่างเหมือนฝ่ามือเรา ใช่ ประกอบไปด้วยเหมือนแง่งเล็กๆ ออกมาตาม ตัวฝ่ามือเรานั่นเอง เปรียบเสมือนนิ้ว นี่ก็เหมือนประมาณนี้เลย ก็ขิงเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 3-16 เซนติเมตร ความกว้างจะประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วขิงเนี่ยจะนำไปทำประกอบอาหารและรักษาโรคต่างๆได้ครับ ขิงเนี่ยจะมีกลิ่นฉุน แล้วก็มีความเผ็ดร้อนนิดหน่อยครับ ก็ ขิงเนี่ยสามารถช่วยในการ ลดอาการท้องอืด แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการพวกไมเกรน ช่วยป้องกันมะเร็ง และช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ด้วยครับ ต่อไปคือตะไคร้ ตะไคร้เนี่ยเป็นต้นไม้ล้มลุกที่สูงประมาณ 0.7 ถึง 1 เมตรนะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นแท่งยาวๆนะครับ มีความยาวและแข็ง ซึ่งตะไคร้เนี่ยมีกลิ่นหอม และก็เป็น พืชไม่ใช่พืชสิครับ เป็นสมุนไพรที่นำไปตกแต่งกลิ่นในอาหาร ก็ลำต้นของตะไคร้เนี่ย จะช่วยในการขับลม แก้โรคทางเดินปัสสาวะ แก้นิ่ว แก้แบบผมแตกปลาย แก้เบื่ออาหาร แล้วก็ทำให้อาหารเจริญ ขับเหงื่อ และแก้ดับกลิ่นคาวของอาหารได้ดีครับ ส่วนรากของตะไคร้เนี่ยเป็นยาแก้ปวดท้อง แก้เสียดแน่น บำรุงไฟธาตุในตัว ขับปัสสาวะ ขับนิ่ว และรักษาเกลื้อนได้ดีครับ ต่อไปคือมะกรูด มะกรูดเนี่ยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่คล้ายๆมะนาว แต่ว่ามะกรูดเนี่ยจะมี กลิ่นหอม มีรสขม และก็รสเปรี้ยวคล้ายๆมะนาว แต่จะมีคุณสมบัติมากกว่านั่นก็คือรากของมะกรูดเนี่ยสามารถช่วยแก้อาการไข้ได้ ถอนพิษ สำแดงได้ แก้ลมจุกเสียด กระทุ้งพิษ เป็นไข้ แก้ พิษฝีแบบฝีภายใน แก้พิษฝีภายในในตัวเรา และช่วยอาการเสมหะเป็นพิษได้ ส่วนผิวของมะกรูดเนี่ยหรือเปลือกมะกรูดเนี่ยครับสามารถช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ก็คือนำผิวมะกรูดเนี่ยไปต้มแล้วก็ดื่มทานได้ครับ ส่วนใบของมะกรูดเนี่ยช่วยแก้ไอ แก้อาการอาเจียนเป็นเลือด และก็ช่วยแก้อาการช้ำในได้นะครับ ต่อไปคือฟักทอง ฟักทองเนี่ยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีเนื้อแน่นมาก แล้วก็มีความหวานมันในตัวเป็น ของทานเล่นได้เลย ตัวเนื้อฟักทองเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงมาก แล้วก็วิตามิน A ด้วย แล้วก็แคลเซียมของฟักทอง สามารถช่วยลดการ เกิดมะเร็งได้นะครับ โรคเลือด โรคขอโทษครับโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหัวใจได้ครับ ส่วนเปลือกฟักทองเนี่ยก็มีคุณสมบัติเหมือนกัน ซึ่ง เปลือกฟักทองเนี่ยช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดเบาหวานในตัว ความดันโลหิต บำรุงตับ บำรุงไต และบำรุงดวงตาหรือสายตาของเราด้วยนะครับ ต่อไปคือสาระแหน่ สาระแหน่เนี่ยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีกลิ่น เผ็ดและฉุน มากกว่าผักทั่วๆไปนะครับ ซึ่งสาระแหน่เนี่ยสามารถช่วยแก้หืด แก้ปวดท้อง ขับลม และแก้ปวดศีรษะได้อย่างดีเลยนะครับ ต่อไปคือมะนาว มะนาวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่คล้ายกับ มะกรูดที่ผมบอกไปนะครับ แต่ว่า เป็นสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวจัดเปรี้ยวมากๆ ซึ่งน้ำในตัวมะนาวเนี่ยสามารถ แก้กระหายน้ำ แก้ร้อนใน บำรุงธาตุ เจริญอาหาร แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้และช่วยแบบแก้ถ่ายพยาธิหรือว่าถ่ายพยาธิได้ดี ถ้าผสมเกลือไปนิดหน่อยเนี่ย กินกับมะนาวจะเป็นการแก้เจ็บคอได้อย่างดีเลยครับ และแก้ไอด้วย แก้เสมหะด้วย ส่วนเปลือกมะนาวหรือผิวมะนาวเนี่ย ก็จะมีรสชาติที่ขมแต่มีกลิ่นหอม ส่วนใหญ่ก็ที่เคยเห็นก็ในห้องน้ำผู้ชายเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดต้มเปลือกมะนาวกับน้ำเนี่ยแล้วเอาไปดื่ม จะแก้จุกเสียดแน่นท้องได้ แก้ปวดท้อง ขับเสมหะ บำรุงกระเพาะอาหาร และแก้อาหารเป็นพิษได้อย่างดีเลยครับ ต่อไปคือหอมหัวใหญ่หรือหอมใหญ่นั่นเอง หอมใหญ่เนี่ยคือสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีความกรอบเผ็ดร้อน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนำไปปรุงอาหารหรือว่าทำกับข้าวกินนั่นเอง ซึ่งหอมหัวใหญ่เนี่ยถ้าเกิดผัด กันในกระทะมันจะมีรสชาติหวานออกมา ซึ่งหอมหัวใหญ่เนี่ยหรือหอมใหญ่ก็สามารถช่วยบำรุงหัวใจบำรุง ผิวพรรณต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีด้วยครับ ต่อไปคือกระชาย กระชายเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 4-10 เซนติเมตร และความกว้างจะประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งรากของกระชายเนี่ยจะมีความเผ็ดร้อนและก็มีรสชาติขม มีสรรพคุณคล้ายโสมนะครับ ซึ่งแก้การตายด้าน บำรุงความรู้สึกทางเพศ แล้วก็ทำให้ช่วยแบบกระชุ่มกระชวยได้ดีนะครับ ส่วนใบของกระชายเนี่ยจะมี รสร้อนเฝื่อน แก้โรคในปาก บำรุงธาตุและถอนพิษต่างๆในร่างกายได้อย่างดีนะครับ ต่อไปคือมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ย เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันของประเทศไทย ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยไปมีรสชาติที่อร่อย เพราะว่าบางลูกอ่ะ แล้วแต่ลูกเหมือนกัน บางลูกไม่เหมือนกัน บางลูกก็จะมีรสชาติขม เปรี้ยว หวาน หรือบางลูกก็เค็ม ซึ่ง มะเขือเทศเนี่ย ตามที่ครูเคยเห็นก็คือแบบมะเขือเทศเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงโรคมะเร็ง บำรุงผิวพรรณได้อย่างดี ก็คือเคยเห็นที่มาร์กหน้าไหมครับ มาร์กหน้าที่เป็น พวกกลิ่นมะเขือเทศหรือว่าทำมาจากมะเขือเทศนะครับ สกัดมาจากมะเขือเทศนั่นแหละช่วยบำรุงผิวพรรณได้อย่างดี แล้วก็ช่วย แบบมันช่วยบำรุงกระดูกของเราได้อย่างดี ป้องกันโรคเบาหวานและช่วยย่อยอาหารเป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายคือผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งเนี่ย เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ ติดซ่าๆและเย็นๆหน่อยนะครับ ซึ่งใบและใบอ่อนของผักชีฝรั่งเนี่ยใช้เป็นยาแก้ท้องอืดบำรุงกระดูกและฟัน แก้อาการหวัดและแก้ท้องเสียได้ ส่วนลำต้นของผักชีฝรั่งเนี่ยช่วยลดระดับความดันโลหิตบำรุงผิวพรรณ และเป็นยาถ่ายขับลมทำให้ แบบเล็บ และเส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนรากของผักชีฝรั่งเนี่ย ก็ จะ ช่วยในการขับเหงื่อ แก้ไข้ขับปัสสาวะ รักษาแผล ผุพองได้อย่างดีนะครับหรือว่าแก้รักษาแผลที่โดนน้ำมันลวกได้เหมือนกัน ก็ขอบคุณครับ จบ present เพียงแค่นี้ครับ